สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ I am Chutima สำหรับวันนี้ชุก็มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกกับสาวๆ เกี่ยวกับการทำให้ผิวใส ไม่ได้ผิวขาวนะคะ ชุไม่ใช่คนขาวเห็นไหมคะ ชุเป็นคนผิวสองสี การทำให้ผิวใส แล้วก็ไม่ไวต่อแสง เคล็ดลับดีๆวันนี้ชูได้มาก็เกิดจากทุกคนคง มองชูอย่างเงี้ยมองเหมือนชูเป็นคนผิวผิวคล้ำผิวสองสี เชื่อไหมคะว่าชูอะเอาผิวไปเทียบกับคนที่ขาวกว่าชู กลายเป็นว่าชูอะพอเทียบแขนกันอย่างเงี้ย ผิวชูขาวใสกว่า แต่เวลามองต่างกันอย่างเงี้ยชูดูดำกว่า เพราะว่าด้วยเนื้อในของเราเป็นคนผิวสองสี เราไม่ใช่คนผิวขาวเราก็เลยแบบ แต่พอไปเทียบแบบผิวชูเนียนกว่าอ่าทีเนี้ยชูมีเคล็ดลับดีๆ อย่างที่ทุกคนคนที่ติดตามชูมาจะรู้ว่าชูว่าเป็นคนที่ผิวไวต่อแสงชูโดนชูโดนแดดห้านาทีดำไปสามเดือนหกเดือน ซึ่งชูจะเป็นคนโดนแดดไม่ได้เลย จะต้องคุมไอ้โม่งมิด ถ้าทุกคนเคยติดตามคลิปเก่าๆชูชูจะต้องไปไหนแบบชูจะเผยหน้าตัวเองเฉพาะที่ตอนที่ชูถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บคุมมิดเป็นไอ้โม่งเลย <laughs> ไม่ว่าไปเที่ยวไหนชูก็จะเป็นแบบนั้นสำหรับวันนี้ชูก็มีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการสครับผิว ขัดผิว วิธีใหม่ประหยัดกว่าการใช้ผลไม้ด้วยซ้ำวิธีนี้ชูได้มาอย่างไรก็คือชูเปิดร้านคาเฟ่ซึ่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนอะว่าชูเปิดคาเฟ่ซึ่งชูก็เปิดมาได้เดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยแหละ แล้วก็มาเจอสถานการณ์โควิด ซึ่งตอนที่ชูเปิดคาเฟ่เนี่ย ชูก็ดูว่าของในคาเฟ่เนี่ย เฮ้ย มันเหลือทิ้งบางวันมันเหลือซากเหลือนู่นเหลือนี่ชูก็เอาซากผลไม้ซากอะไรมาขัดตัวปกติเลยชูใช้ผลไม้ทุกชนิดที่มีอยู่ในร้านที่เหลือแล้วก็เป็นเศษอาหารที่แบบมันมันผ่าแล้วทิ้งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เก็บล้างทำความสะอาดอันนั้นก็ส่วนของผลไม้นะอ่าผลไม้ก็ให้วิตามินอะไรพวกนี้ส่วนวันนี้เกี่ยวกับการสครับทำให้ผิวชูเนี่ย ชูสามารถไปโดนแดดแบบนี้ได้ปุ๊บเห็นไหมคะ เมื่อเดือนเมษาเห็นไหมคะชูไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตชูฝึกเซิร์ฟสเก็ตตอนอายุ สี่สิบสี่ ปี แล้วชูก็ไปใส่บิกินี่เล่นเซิร์ฟสเก็ตกลางแดดอย่างนี้เป็นชั่วโมง ชูไถบนนี้ใส่บิกินี่ใส่ ใส่เฉพาะเสื้อบราอะไรอย่างเงี้ย ไถแบบนี้แล้วก็ เห็นไหมคะอ่ะก็จะชุแล้วก็กลับมาชุไปเล่นอ่าสนามเล่นเซิร์ฟ pump track อีกแล้วก็ไปเล่น wakeboard อีกซึ่งตากแดดล้วนๆตากแดดทั้งวัน wakeboard นี่ตากแดดตั้งแต่เที่ยงยันห้าโมงเย็นอยู่มาในน้ำกลางแดดจ้าถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันถูก <laughs> เล่นตอนเย็นไม่ไหวมันแพงชั่วโมงหนึ่งหลายตังค์แต่ว่าพอเล่นกลางวันเงี้ยเราหารกันแล้วก็เฮ้ยเออมันได้ถูกราคาก็ถูกลงเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องทนสภาพว่าเราอะหน้าเราอะจะต้องโดนแดดโดนอะไรทีเนี้ยมันเป็นเดือนเมษาที่ชูอะทั้งเดือนเลยว่าชูตากแดดเอ่อ adventure ชนิดที่แบบว่าไม่ยั้งหน้าไม่ยั้งร่างกายตัวเองเลย แต่ทำไมผิวชูถึงไม่เกรียมไม่ไหม้ไม่กลายเป็นผิวสีแทนที่แบบว่าเกรียมเกรียมดำๆเหมือนสมัยก่อน พอเวลาโดนแดดปุ๊บกลับมานะคะ หน้าชูจะลอกเป็นเกล็ดงูเลยแบบเป็นขุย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 เลยเงี้ย คือชูเป็นแบบนั้นเลยนะคะ คนอื่นเป็นหรือเปล่าชูไม่รู้ สำหรับคราวนี้ชูก็ มาสังเกตตัวเองว่าเราใช้อะไรไปแล้วเราถึงกลายเป็นแบบนี้ แล้วเรากลับมาจากทะเล เรากลับมาจากเล่น wakeboard ชู ขัดตัวสครับตัวด้วยกาแฟ ก็คือเศษกาแฟที่เหลือในร้านคาเฟ่ของชุนเนี่ยแหละค่ะ เป็นเศษที่เราจะต้องทิ้งทุกวันที่เราขายกาแฟ แล้วชูก็มานั่งอ่านใน Google ปรากฏว่า เฮ้ย กาแฟมันสครับผิวทำให้ผิวขาวทำให้ผิวใสทำให้ผิวเนียน ก่อนหน้าที่ชูจะไปเล่น wakeboard จะไปทะเลจะไปใส่บิกินี่จะไปไถสเก็ตกลางแดดอะไรเงี้ย ชูก็ทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วชูทำตั้งแต่ชูเปิดร้านคาเฟ่น่าจะก่อนก่อนเปิดได้น่าจะต้นเดือนกุมภา ชูก็ทำมาตลอด โดยที่เราก็ไม่รู้หรอกเราแค่ว่าเอาเก็บขยะมาทำอ่ะว่าง่ายๆเราจะได้ไม่เสียตังค์ไม่ต้องไปสครับไม่ต้องอะไรแล้วชูเป็นคนที่แนวประหยัดอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ชูเอาเงินไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากกว่า ทีนี้ชูก็ขัดมาเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยพอไปออกแดดไปตากแดดก็มีคนทักมาว่าเฮ้ยทำไมชูไปตากแดดชูไปเล่นขนาดนี้ทำไมคราวนี้เฮ้ยพี่ชูกลับมาผิวพี่ชูไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสี แล้วก็ชูกลับมาชูทำทุกวันนะคะอันนี้ชูบอกเลยว่าชูทำวันเว้นวัน วันเอาจริงๆก็เกือบทุกวันดีกว่าถ้าไม่ขี้เกียจจริงๆถ้าขี้เกียจจริงๆก็วันเว้นวันแต่ส่วนมากจะทำเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะก็คือกาแฟ อันนี้เดี๋ยวชูเอาให้ดูนะ ชูไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะหรอกนะก็คือเนี่ย เป็นกากกาแฟเห็นไหมคะทุกคนสามารถขอกากกาแฟจากร้านกาแฟอเมซงอเมซอนที่คนคุณไปกินน่ะเขาทิ้งกันทั้งนั้นแหละค่ะไปขอเขามาได้เราไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ โยเกิร์ต แล้วก็น้ำผึ้ง โอเคเดี๋ยวชูจะผสมให้ดูเนาะแล้วก็จะขัดตัวมาร์กตัวให้ดูว่าชูมาร์กอย่างไรทำแบบไหนแล้วผิวออกมาถึงไม่ไวต่อแสงเพราะว่ากาแฟเนี่ยมีสารต่อต่อต้านอนุมูลอิสระ ค่ะ ก็ชูก็เริ่มต้นด้วยการใส่กากกาแฟลงไปนะคะชูใช้ประมาณ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะ เศษกาแฟเนี่ยค่ะเศษกาแฟเหลือใช้เพราะว่านี่ชูขัดทั้งตัวสครับตัวด้วยสครับหน้าด้วยนะคะเนี่ยอันนี้เราก็ดูแล้วก็โยเกิร์ตเนี่ย โยเกิร์ตเนี่ย ชูใช้หมดถ้วยเลยนะคะ ก็คือหนึ่งถ้วยที่เราซื้อมา เพราะว่าถ้า เหลือไหม ถ้าใช้ทั้งตัวไม่เหลือ ขัดไปเรื่อยๆ เพราะว่าใช้เวลาขัดในการทำเนี่ย ยี่สิบ นาที แล้วเราก็คนให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อครีม อ่า ทีนี้วันไหนไม่มีน้ำผึ้งก็ไม่เป็นไร บางทีชุกก็ไม่มี ชุกก็แค่นี้ แต่ถ้าเรามีน้ำผึ้งมันก็จะช่วยให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่น ทีนี้น้ำผึ้งชุกก็ไม่ได้มีสูตรตายตัว ชุกก็บีบไปประมาณเนี้ย ประมาณช้อนหนึ่ง มันไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวเลย ขอให้เราทำทุกวัน มันคือทฤษฎีทำซ้ำ แค่นั้นเองค่ะ อ่า ทีนี้ชุบผสมเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย แล้วเราก็คนให้เข้ากันเป็นเนื้อครีม เสร็จแล้วเราก็มาสครับตัวหรือว่าขัดตัว ขัดหน้า ขัดง่ามขา ง่ามแขน ง่ามตูด ง่ามก้นค่ะ โอเคนะคะ เมื่อเราผสมสูตรเสร็จแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ อันนี้นี่ชุดเตรียมตัวมาแบบว่า <laughs> มาขัดให้ทุกคนดูเลย อ่า เหมือนเดิมจุกก็ช้อนเนี่ย ป้าย สครับหน้าก่อนเลย เพราะว่าชูต้องการให้หน้ามันอยู่นานสุด เราทำเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่า เราก็ขัดเบาๆ มันเป็นการขัดเหมือนขัดขี้ไคลเลยค่ะ อ่า กาแฟเนี่ยจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ เขาจะช่วยขับสารพิษ ขับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแทนการขัด แทน แทนการที่เราไปขัดตัวตามร้านเลย แล้วชุกเป็นคนไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วร้านเสริมสวยร้านขัดตัว นี่หน้าดำเลยเห็นไหม เราทำอย่างเงี้ย ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าหน้าเดี๋ยวชุดเนี่ยขัดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ แล้วชุกก็ใช้สำลีเหมือนเดิม ใช้สำลีป้าย ป้าย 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 แปะที่หน้า ตรงบริเวณที่ชุดต้องการให้มัน สครับมากเยอะขึ้น อันนี้ชุจริงๆก็คือขัดหน้าควรขัดประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะคะ เราค่อย ค่อยพอกทิ้งเอาไว้ ยี่สิบ นาที อันนี้ชุทำแบบย่อเวลาให้ แล้วชูจะแปะไว้แค่นี้สองข้าง เพราะว่าชุเน้นโหนกแก้ม เสร็จแล้วที่เหลือ นี่เลยค่ะ ละเลงทั้งตัว ซอกแขนซอกขา มือ ชุขัดแบบนี้ทั้งตัวเลยนะคะ หนึ่งแก้วที่เราทำ หนึ่งถ้วยใหญ่ที่เราทำเนี่ยไม่เหลือนะคะ หมดเกลี้ยง เอ่อ เดี๋ยวจะมองหน้าชูไม่เห็นแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มมองไม่เห็นแล้ว ชุก็จะกลายเป็นมัมมี่ดำๆทั้งตัว อ่าถ้าเวลาชูทำไม่ได้อัดคลิปวิดีโอเนี่ยชูแก้ผ้าเลย ทุกคนก็สามารถทำได้แล้ว จะบอกว่ากาแฟเนี่ย มันสบายใจมากเลยค่ะ หนึ่งมันทำให้ผิวขาวใสแล้วก็ผิวนุ่มลื่นมากๆ มากกว่าผลไม้ด้วยซ้ำผลไม้เนี่ยมันจะเป็นวิตามิน มันก็ช่วยบำรุงผิว แต่ว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเขามีข้อดีของเขาอยู่ไปอ่านกันเอาเนาะ เนี่ยชุก็ขัดทั้งตัว ซอกแขน ซอกขา ซอกตูด ซอกเอ่อขัดแบบนี้แล้วทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที แต่ว่าขัดก่อนนะคะ ขัดประมาณสักห้า ห้าถึงสิบ นาที เหมือนกับการเราเป็นการขัดผิวเพื่อเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย แล้วเดี๋ยว ลงทุนมาก อ่ะจริงๆชุขัดแบบซอกแขนซอกขาง่ามขาง่ามแขนเนี่ยชุขัดหมด แล้วก็เนี่ยพอขัดอย่างเงี้ยเสร็จเราทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที แล้วก็เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีอ่ะเรามาเจอกัน แล้วทุก การสครับด้วยกาแฟเนี่ยชูจะบอกว่ามันเห็นผลทันตาเลยนะคะ ทันทีที่ทุกคนล้างตัวล้างแขนล้างขาหลังจาก ยี่สิบ นาที ทุกคนจะเห็นได้ถึงความแตกต่างเลยว่าผิวขาวขึ้นใสขึ้น และที่สำคัญนุ่มมาก ตั้งแต่ชูทำผลไม้มาผิวไม่ได้ไม่นุ่มนะ ผิวแค่ขาวใส แต่ว่าก็ใสแบบว่ากรดผลไม้นึกออกไหมคะ มันไม่เนียน แต่กาแฟเนี่ยผิวชุกลายเป็นคนผิวนุ่มเฉยเลย ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ผิวกระด้างมาก เพราะว่าชุพังทั้งตัว ถ้าทุกคนรู้จักชุ คือตูดชุรอยสิวเยอะมาก ชุอยากจะทำคลิปมากเลย แต่แบบ อยากสอน แต่ก็อยากให้เห็นด้วยว่าตูดชุมันเหี้ยขนาดไหน ขอพูดหยาบๆคือ สภาพตูดดูไม่ได้ ง่ามตูด ซอกตูด แก้มก้นอ่ะ อุบาทมาก ชูโคตรอยากทำเลย แต่แบบชูก็อายอ่ะ ชูก็ไม่ มันไม่ได้แค่นี้ไง มันเห็นแบบทุเรศมากเงี้ย แล้วการที่ชูมาใส่บิกินี่ใส่อะไรอย่างเงี้ย ชูทำได้ยังไง กว่าชูจะมาถึงวันนี้ อ๋อ ชูไม่ได้พึ่งมีดหมอ ชูไม่ได้ใช้เงิน ชูใช้ความพยายามกับความอดทนล้วนๆ แล้วชูก็ เนี่ยทุกคนก็โดนกักตัว ชูไม่มีงานอะไรทำเลยด้วย ชูก็หาอะไรทำก็แก๊กก็แก๊กของชู แต่ว่าชูมีเทคนิคและวิธีหาเงินของชูก็คือ อ่า ชูหาเงินออนไลน์ แล้วชูก็เปลี่ยน คนเราโทรศัพท์ ยังเปลี่ยน รุ่นได้เลยเนาะ ต้นปีปลายปีไม่เปลี่ยนรุ่นก็ตกยุค คนก็เช่นกัน ไม่ว่าจะยุคไหน ถ้าไม่ปรับตัวเองไม่เปลี่ยนตัวเอง คุณอดตาย ตอนนี้ร้านชูคาเฟ่ชู ฟิตเนสอะไรโดนปิดหมดชูไม่มีรายได้เนี่ย แต่ว่า เนี่ย ชูก็ยังมีเงินกินเงินเที่ยว แต่ว่าก็ชูก็มีเงินทำบุญด้วยเห็นไหม เพราะว่าชูปรับตัว ทุกคนก็ต้องปรับตัว การลอกเลียนแบบเนี่ย เคยลอกกันบ้านไหม อันนี้ชูก็พูดพลางๆช่วงนี้นะ ทุกคนเคยลอกกันบ้านไหมคะ ตอนเด็กๆเนี่ย เราลอกกันบ้านเพื่ออะไรรู้ไหมคะ ชูไม่รู้นะว่าคนเก่งเขาเขาไม่ลอกกันแล้วเขารู้สึกยังไง แต่ชูก็คือคนโง่ ชูลอก สาเหตุที่ชูลอกเพราะอะไร เพราะชูอยากได้คำตอบทางลัด โดยที่เราไม่ต้องทำ อ่า มันเช่นกันค่ะ การใช้ชีวิตตอนโต เราจะประสบความสำเร็จหรือว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ลอกเขาสิเราชอบคนไหนเราลอก เออมันเป็นทางลัดประหยัดเวลาไม่ต้องมานั่งค้นคว้าเองชูเนี่ยนั่งค้นคว้าเองเสียเวลาเพราะอะไรเพราะชูลอกตามคนที่ชูดูไม่ได้บางบางคนเขาใช้เงินเยอะไงเราไม่มี ชูไม่ใช่ว่าเชิงไม่มีเงินทำนะคือถ้าทำแล้วมันต้องทำตลอดชีวิตชูไม่รู้ว่าชูจะหาเงินได้ ยันอายุเท่าไหร่ถ้าสมมติชูต้องไปฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์ถ้ามีตังค์ทำมันก็ดี ไม่ใช่ว่าชู anti การศัลยกรรมหรือการฉีดพวกนั้นนะเพียงแต่ว่าชูมีความรู้สึกว่าชูหากินเองคนเดียวแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยชูไม่มีเงินที่จะไปฉีดไปเติมอะไรพวกนี้หน้าชูจะเขียวกว่าเดิมแก่กว่าเดิมชูรับไม่ได้ชูก็เลยพยายามหาอะไรที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดเพื่อให้ตัวชูอยู่แบบยั่งยืนโดยที่ไม่เดือดร้อน ถ้ามีตังก็ทำเหมือนกันแหละ <laughs> ไม่ได้แอนตี้ค่ะดีแล้วถ้าใครทำแล้วใครมีตังค์มันมันเพิ่มความมั่นใจให้กับการใช้ชีวิตแล้วเราก็สามารถอยู่ศัลยกรรมบางอย่างมันก็ทำให้คนอยู่ได้ มันก็มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็อาจบางคนอาจหาเงินได้ด้วยเนาะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ยี่สิบนาทีแล้วชูจะตัดไปนะแล้วเรามาเจอกันตอนล้างตัวอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ล้างตัวเรียบร้อยแล้วเช็ดตัวแล้วผิวขาวขึ้นใสขึ้นนุ่มขึ้นและที่สำคัญการสครับด้วยกาแฟเนี่ยค่ะกาแฟมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยขจัดเซลล์ผิวช่วยดูแลผิวจากมลภาวะทั้งหลายแหล่และที่สำคัญผิวชูไม่ไวต่อแสงแล้วจากที่เคยเป็นผู้หญิงตากแดดห้านาทีสามนาทีดำไปสามเดือนหกเดือนครึ่งปีตอนนี้ชูไม่เป็นแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นในขั้นต้นที่บอกว่าไปตากแดดไปทำอะไรมากลับมาชูยังคงมีผิว เหมือนเดิมไม่ได้ขาวขึ้นนะเหมือนเดิมเป็นผิวสองสีเหมือนเดิมแต่ว่าหน้าเนี่ยไม่ดำไม่ไหม้ไม่ลอกเป็นขุยเหมือนที่เคยเป็นเพราะปกติอะพอชูโดนแดดแบบถ้าไปตากแดดทะเลอย่างเงี้ยหน้าจะกลับมาเกรียมแล้วลอกเป็นสะเก็ดเป็นขุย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 ชูไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ตัวชูว่าเป็นแต่ตั้งแต่ชูสครับกาแฟมาตั้งแต่เดือนกุมภามันหายไปสนิทเลยแล้วก็มีคนทักชูถึงได้มาเอะใจเอ้ยแล้วชูก็กลับจากทะเลกลับจากอะไรมาแล้วก็ชูก็ทำทุกวันก็เพิ่งมาสังเกตว่าเออเรากลับมาเราผิวเราไม่ไหม้ว่ะแล้วก็ปกติถ้าใส่เสื้อมันจะเป็นสองสีใช่ไหมคะชูไม่เป็นไม่เป็นเหมือนกับหลานๆที่ไปด้วยกันทุกคนเป็นหมดยกเว้นชูก็คือแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนทำอันนี้เราไม่ทาครีมกันแดดไม่ดูแลตัวเองนะคะชูก็ยังคงดูแลตัวเองทาครีมกันแดดพอกโปะเหมือนเดิมแล้วก็อ่ะถ้าเราไม่ได้เล่นเซิร์ฟไม่ได้อะไรชูก็คุมเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่แค่ห้านาทีชูตากแดดเป็นชั่วโมงชูเล่นเซิร์ฟชูถอดเสื้อผ้าด้วยซ้ำซึ่งทุกครั้งชูใส่เสื้อผ้าสวยๆถ่ายรูปไม่ได้เปลือยไม่ได้โป๊ไม่ได้ใส่บิกินี่แต่คราวนี้ชูใส่แบบนี้แล้วก็อยู่เป็นชั่วโมงด้วยแล้วมันไม่ดำอ่ะอ่ะก็เลยเอามาแชร์เอามาแบ่งปันสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนเห็นว่าชูนำสิ่งดีๆสิ่งที่ชูทำแล้วเห็นผลมาแชร์มาแบ่งปันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้หญิงที่เคยพังคนนี้ด้วย I am Chutima สี่สิบ บวกคนเคยพังสวยสั่งได้สวัสดีค่ะ